สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูฝ่ายปกครองห้ามนักเรียนใส่เสื้อคลุมการ์ตูนมาโรงเรียนกลายเป็นดราม่าที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวสำหรับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งที่โพสต์แชทของทางโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีการสั่งห้ามเด็กนักเรียนใส่เสื้อคลุมจากการ์ตูนชื่อดังอย่างดาบพิฆาตอสูรเข้ามาในโรงเรียนถ้าหากใครที่จะใส่มาก็จะโดนยึดเพราะทางครูฝ่ายปกครองมองว่าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นไม่ใช่เสื้อกันหนาวโดยมีการระบุว่าเรียนผู้ปกครองทุกท่านครับเด็กคนไหนที่ใส่เสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรมาที่โรงเรียนตอนนี้ห้ามใส่มาแล้วนะครับถ้าฝ่ายปกครองเห็นจะโดนยึดเพราะทางฝ่ายปกครองมองว่าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นไม่ใช่เสื้อคลุมกันหนาวเด็กป สาม โดนฝ่ายปกครองยึดไปแล้วบางคนครับทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่าครูครับหัดใช้สมองกับความจริงบ้างนะครับการใช้สมองไม่ได้ให้ใช้เพียงแค่ในเรื่องของการศึกษานะครับเด็กมันจะใส่อะไรมันก็เรื่องของเด็กนะครับในเมื่อเด็กยังมีเสื้อด้านในเป็นเสื้อนักเรียนด้านนอกก็ไม่ได้ถือว่าเป็นแฟชั่นนะครับครูใช้กระเป๋านักเรียนบ้างสิครับไม่ใช่ชาแนลหรือลุยส์นะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใครจะแคปไปด่าในทวิตแคปไปเลยนะครับไม่ว่าเพราะนี่คือการแสดงความคิดเห็นจากเด็กคอสเพลย์คนหนึ่งนะครับแน่ใจว่าเป็นครูเสื้อคลุมหรือเสื้อคลุมจะไปสอนเด็กยังไงในเมื่อครูยังพิมพ์ผิดครูจับไม้สั้นไม้ยาวมาได้ใช่ไหมคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยากได้ก็บอกดีๆสิเพื่อนักเรียนจะลงขันซื้อให้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโง่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทันจิโร่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเนื้อผ้ามันบางดังนั้นกันไหวได้แย่กว่าเสื้อกันหนาวแล้วไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาล่ะบางครั้งผมก็งงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าปัญญาอ่อนอีกแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสงสัยครูปกครองจะยึดให้ลูกใส่มั้งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าควรยึดใบประกอบวิชาชีพครูนะคลุมไม่ใช่คุมจบจากสถาบันไหนมาควรยึดใบปริญญาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทันจิโร่ยังใส่ลงเขาฝ่าพายุหิมะไปขายถ่านเลยทำไมจะกันหนาวไม่ได้กูจะทวงสิทธิ์ให้นักล่าอสูรคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอะไรเนี่ยไร้สาระมันแค่เสื้อคลุมจะอะไรนักหนาควรจะปลดปล่อยเด็กบ้างนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ